ทุกคนแซ่บๆนำกันมื้อนี้สิเฮ็ดผัดกะหล่ำดอกเนาะอันนี้บ้านค่อยเอิ้นกะหล่ำดอกใส่ชิ้นหมูแล้วก็ใส่มักเล่นเนาะแบบฟ้าวๆกันเลยบ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่างทุกคนเด้อได้ซอกกระเทียมก่อนรู้สึกว่าเอาใส่นี้มาแล้วหลายคนสิสงสัยเนาะว่าเอาซากมาเฮ็ดหยังแบบไวๆเด้อทุกคนมื้อนี้นะก็อยู่อ้อมข้างอ้อมแอวเฮานี่ก็เป็นสวนเนาะบรรยากาศดีขนาดรถไกลทางเนาะอันนี้กระเทียมทุบๆบ่ทันตั้งกระทะเนาะบ่ทันได้เปิดไฟเอานี้ลงไปก่อนเลยซอยย่างอ่าไว้ก่อนหมู่หรือว่าซาก่อนหมู่เดี๋ยวเฮาซอยซีนก่อนเนาะแม่ตู้เฮาละมักอันแม่ตู้บ่กินมันเนาะส่วนเฮานี่กินมันก็เลยใส่ผสมกันแบบนี้สามชั้นกับอันซีนเนาะเนื้อหมูบรรยากาศดีดีมื้อนี้จะหามาเฮ็ดอันผัดกะหล่ำดอกทุกคนเด้อเฮ็ดกินแด่เฮ็ดสวนแด่แซ่บๆกันไปเลยแม่ตู้เอิ้นมาใส่ว่าเฮ็ดให้มันเปื่อยแด่ว่าซั่นเด้จัดไปจัดให้เนาะแซ่บๆกันเลยแล้วซอยตามใจมักทุกคนเด้อแต่สูตรเฮานี่บางเทื่อเขาก็ซอยตอนน้อยบางเทื่อเขาซอยตอนใหญ่แบบนี้แต่มื้อนี้เฮาฟ้าวอันซะยั่วๆจ้าเดี๋ยวเปิดไฟเลยเด้อตั้งกระทะเลยบรรยากาศดีคนกำลังอันไปลกมันมาเนาะน้ำมันเขาจะบ่ใส่หลายเด้อเพราะว่าเนื้อหมูเขามันอยู่แล้วเนื้อหมูเขามันอยู่แล้วเนาะจะบ่ใส่หลายรู้สึกว่ามันต้นใหญ่โพดเด้ตอนหมูนี่นะ <laughs> ตั้งกระทะแล้วแล้วเนาะโคเลโคเลจากบ้านก็เด้อเนี่ยหอมแล้วเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาน้อยที่สุดเนาะเฮ็ดโดยคงไวที่สุดว่าซั่นซะอันนี้แล้วแล้วใส่นี้ไปเลยเนาะท้าลงมาฟันอันนี้มาเนี่ยอันนี้จะเฮ็ดจังใดอันนี้ออกก่อนเนาะบูทุกคนกะหล่ำดอกนี่ก็บ่ได้ซื้อแล้วพี่น้องมาตอนแต่เวียงจันทน์เฮาบ่อยู่เวียงจันทน์เด้อเนาะเอามีดน้อยมาอยู่ใครที่อยากเฮ็ดทำกินแบบง่ายๆน่ะมาเบิ่งช่องเฮาอีกเด้อทุกคนง่ายสุดละเฮ็ดง่ายบ่ได้หมายความว่าบ่แซ่บเนาะเฮ็ดง่ายก็แซ่บคือกัน แม่ตูบอกว่าอันให้เฮ็ดไปเปื่อยว่าซั่นเนาะเฮ็ดไปเปื่อยแสดงว่าต้องเฮ็ดตอนน้อยเลยเนี่ยหอมหลายแล้วเนาะเอาซีนลงเลยได้มาเบิ่งกันว่า อันควักผักหรือเฮ็ดทำกินเนี่ยมื้อนี้เนี่ยสิใช้เวลาไปโดนเท่าใดยังว่าติดหม้อจะบ่ใส่น้ำมันหลายเนาะแม่ตูจักแลบก็ต้องเฮ็ดมุนๆเนาะสั่งมาแบบได้ได้หมดเนาะบ่มีปัญหาหยังสำหรับเฮาเฮ็ดได้หมดเฮาเฮ็ดได้หมดช่วงนี้อากาศหนาวเนาะหนาวหลายเขตอื่นเป็นจังไดหนาวคือเขตบ้านข้อยอยู่บ่เขตบ้านข้อยหนาวหลายเด้อชนะคามอยู่ไสหลายคนก็สงสัยเนาะชนะคามอยู่ติดกับเชียงคานเด้อสิบอกให้แกงขุดคูเนาะถนนคนเดินสินะถ้าให้บ่ฮู้ก็ถ้าให้บ่ฮู้ชนะคามอยู่ไสหั้นนะบอกอันอื่นไปเขาเจ้าบ่เข้าใจเด้ เอฟ ซี จากไทย เอฟ ซี จากลาว เอฟ ซี จากอเมริกานะก็เบิ่งกันได้เนาะเบิ่งกันแบบม่วนๆจากนั้นก็ยามผักหวานนะสิหาเก็บผักหวานเนาะตูบอกเละๆก็เออจัดการหมดแล้วเนาะอันนี้สิไปล้างเนาะอันนี้ออกก่อนมักเล่นแซ่บๆแซ่บๆตามสั่งเพิ่นบอกว่าเละๆเละกรอบกับปรุงแบบเดียวกันเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าตามสั่งเนาะมื้อนี้เนาะก็ล้างก่อนได้บ่แม่นเฮาสิบ่ล้างเนาะก็ล้างก่อนอุ๊หลายคนก็สิถามว่าอู้คือว่าซอยจังซี่สินะเนาะเติมน้ำลงไปยังว่าซอยจังซี่ว่าซั่นเด้เอ้าแม่ตู้สั่งมาเนาะเพิ่นอยากกินแบบเละๆก็บ่เละเอาแท้ว่าก็ฮอดแซ่บฮอดนัวหั้นแหละนะเพิ่นฮักมักเน้นตลอดนะคันเฮ็ดให้กินนี่คันนั้นผัดสองสามบาทเอาขึ้นเลยเพิ่นก็บอกเพิ่นว่าเละแล้วสิเพิ่นก็สิเชื่อหั้นน่ะเนาะอีหลีเดะแต่ว่าบ่เพิ่นสั่งมาสิเราก็จัดให้เลยเนาะ หลายคนก็เอาผัดเฮ็ดจังซี่สิเนาะแซ่บเราจะปรุงเลยเนาะเราเราจะปรุงแล้วก่อนแล้วเราจึงสิเอานั่นใส่เด้จึงสิเอาผักใส่เข้าไปเนาะซอสแม็กกี้เนาะนี่เนาะกินแซ่บกินนัวน้ำตาลนี่ก็บ่มีเวลาเราสิใส่กระปุกเลยเนาะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะนี่เนาะใส่เข้าไปเลยขนอใส่เล็กน้อยเนาะแล้วก็สิเพิ่มผงนัวเล็กน้อยเห็นแบบไวๆนะมื้อนี้นะทุกคนสิปลูกอ่ากะหล่ำดอกกับบรอกโคลีก็ยังบ่เกิดปานนี้เนาะยืมข้อยนี่บอกเลยว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยได้ฟังทุกมื้อสิกินกับข้าวสวยเนาะสิกินกับข้าวสวยข้าวสวยก็คือข้าวเจ้าเนี่ยทุกคนเด้อง่ายๆชิวๆแต่ว่าแซ่บสูตร louysuan เนาะใช้เวลาบ่เกินเท่าได้สิบนาทีลุ้นบ่ปิดฝ้าเนาะฝ้าปิดบ่ได้เอามาแซ่บแท้แซ่บว่าได้ทุกคนมาเฮามาซอยมักเล่นกันโอ้เสียงเด็กๆหายหอมทุกคนร้านอยู่ข้างบ้านเลยทุกคนมักเล่นนี่ก็เพิ่นก็มาตอนเพิ่นเอามาตอนมักเล่นกับอันอ่ากะหล่ำดอกนี่เนาะแซ่บๆว่าซั่นเดะอันนี้ไก่สุกก็จึงสิเอาลงเด้อนี่เด้อใครที่บ่เคยแต่งกินมาเบิ่งข้อยเฮ็ดกินก็อาจจะแต่งเป็นเลยทุกคนเพราะข้อยเฮ็ดง่ายๆเด้แต่รับประกันว่าแซ่บมักเล่นลงเลยเด้อทุกคนมักเล่นลงเลยโคเลโคเลเนาะเห็นบ่น้ำมันก็จะเป็นพอดีพอดีแบบนี้เลย แต่แซ่บแท้ว่าทุกคน อื้อหือ แซ่บแท้แซ่บว่าคุณนะ เลิศเลิศเซเมนแตนทุกคน เนาะบ่ต้องเฮ็ดยากบ่ต้องเฮ็ดให้วุ่นวายเนาะแต่ว่าแซ่บเนาะ และก็แซ่บไม่ได้ที่นี้คือแซ่บฉบับแบบของไผของลาวเนาะเออคนมักแบบนี้เนาะรสชาติของคนเฮาอ่าบ่เท่ากันเอ่อระดับความแซ่บของคนเฮาบ่เท่ากันว่าซั่นซะ ตักใส่จานเลยจ้า อู้คือว่าเป็นอันแล้วเนาะ แซ่บได้นัวได้ทุกคน